เนเน่คะเป็นไงคะวันนี้มาเปิดเพลงใหม่มาร้องเพลงโชว์พิเศษ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่า PEPSI เหมือนเป็นตัวแทนของวัยรุ่นด้วยและเป็นครอบครัวด้วยที่แบบว่าออกมาซ่ากันเป็นเหมือนความฝันอะไรเงี้ยเหมือนหนูด้วยค่ะ ที่แบบว่าก็ทำความฝันตลอด แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเปิดงานนะคะ ร้องเพลงของตัวเองด้วยค่ะสามเพลงด้วยกัน แล้วก็งานจัดใหญ่มากๆนะคะ มีโดมให้เข้าถ่ายรูปกันด้วย
เราไปทำงาน
ค่ะ
ที่ท้ายจากโลกเก่า
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เป็น New Era นะคะ ได้ปรับโลโก้ใหม่ด้วยต้อนรับอะไรใหม่ๆค่ะยอดเยี่ยม
งานน้องมีหลายวัน
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถมากันได้นะคะอย่างที่หนูบอกมีเป๊ปซี่ให้เราได้ดื่มกันนะคะ อากาศร้อนๆก็ ดื่มเป๊ปซี่ก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็วันนี้มีโชว์จากเนเน่ค่ะ แล้วก็พ็อกซี่แล้วก็4EVE ว่าคุณนนทนนท์นะคะใช่แล้วก็มีโดมมาถ่ายรูปกันค่ะ
เพลงพิเศษของ
ใช่ วันนี้ก็มีเพลงพิเศษนะคะ ที่เป็นเพลงของ Britney Spears ค่ะ ซึ่งเป็น Global Ambassador ของ Pepsi นะคะ วันนี้ก็ยืมของเขามาร้องอะไรอย่างงี้ก็ดีใจดีใจ เป็นไอดอลเราในสมัยตอนที่เราเด็กๆด้วยแหละอะไรอย่างงี้ค่ะใช่จริงๆงานวันที่ 28 ก็มีด้วยนะคะ มีของโชว์ศิลปินท่านอื่นๆ ที่จะได้เข้าไปในโชว์ในโดมนะคะ ซึ่งเขาก็จำกัดคนเข้าสำหรับใครที่อยากชมก็อาจจะต้องดูจากจอ LED ด้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่
แต่มาเลยจ้ะ ถามถึงหน่อยเนาะเนาะ เป็นไงบ้างคะกับช่วงที่ผ่านมาเป็น mentor สายนางฟ้า เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้เพิ่งไปถ่ายรายการเสร็จมาเลยค่ะ แล้วก็วิ่งมาต่อเลย ใช่ก็เป็นยังไงบ้าง ดีใจค่ะ คือเหมือนมันเหมือนได้เหมือนเราได้หวนกลับไปนะตอนนั้นที่เราเป็น นักล่าฝันนะคะ แล้วเราก็เหมือนได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆด้วย เพราะอย่างวันนี้ไปคุยน้องๆก็รู้สึกเครียดมากว่าเหมือนแบบ เหมือนเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง เราจะต้องอะไรแล้วเขาขอคำแนะนำจากพวกเราเหล่า mentor อย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกสนานดีค่ะ ก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆ
เราเป็น mentor สายนางฟ้าแต่ว่าในรายการเราก็ ดูเหมือนกันนะคะ
ไม่ดูไม่เคยดูเลย ไม่คือพูดไงดีด้วยที่ mentor หลายคนเขาดุอยู่แล้วแหละด้วยความที่เขามีภาพที่เขาวางเอาไว้อะมีกฎที่เขาคิดว่ามันต้องเป็นไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบให้กำลังใจน้องๆอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่พยายามให้น้องแบบว่าปรับตรงไหนถึงจะดีขึ้น แต่ที่จริงมันก็ดีอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็หาวิธีพูดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราแบบว่า โดดเนาะ mentor เขาแบบรายการแบบว่าก็ เราเขาเรียกอะไรนะเป็นสายนางฟ้าเราต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่คือก็ใช่ก็นางบอกเป็นน้องก็ไม่เชิงนางฟ้าแต่หนูก็คิดว่าน้องๆต้องการกำลังใจอะค่ะและเราก็ไม่ได้ คนเรามันผิดพลาดกันได้เราไม่ได้อยากไปซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่านางฟ้าก็ได้แหละ
เด็กๆก็จะมาเห็นความสามารถของเด็กๆนะคะค่ะเป็นคนมาเหมือนกันน้องเนเน่ได้เห็นความสามารถของน้องๆหลายๆคนรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ความสามารถของน้องๆเหรอคะหลากหลายมากค่ะหนูทึ่งนะหนูทึ่งที่ประเทศไทยเราไม่ได้มี อุตสาหกรรมการบันเทิงที่ฝึกเด็กให้เป็นนักศิลปินนะคะเรามีแต่เรียนร้องเพลงเรียนเต้นแต่เราไม่ได้มีแบบว่าเป็นอาชีพหลัก ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าพอเราได้มารายการเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเด็กไทยเก่งจริงๆเก่งมาตั้งนานแล้วที่เราเห็นแบบคนไทยไป global หลายคนมากอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากกลับมาทำให้วงการบันเทิงไทย entertainment industry มันไปได้ global มากกว่านี้ใช่แล้วหนูรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่กำลังจะเริ่มแล้วมันมาแล้วที่แบบเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอแบบว่าพอมันพูดถึงทางสาย vocal เนาะ ก็มีแบบว่าคลิปเก่าของเราอะค่ะก็กลับมา แบบว่าคนพูดถึงเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ยินเลย
เอาพูดถึงสาย vocal เนาะก็จะมีคลิปเก่าๆของเราอะค่ะที่คนพูดขึ้นมาแชร์
จริงๆ หนูก็ไม่ได้สาย vocal มากนะ หนูเป็นสายแบบสายเป็นตัวเองอะ <laughs> หนูก็เป็น อย่างคนจะคิดว่าเราแบบสาย vocal อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะว่าหนูเต้นไม่ค่อยเก่งด้วยมั้งคนก็เลยแบบเทไปทาง vocal มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไง
เราพอใช่ไหม ก็ขอบคุณค่ะ แต่ว่าก็ดีที่เหมือนว่าถ้าเขาเอาคลิปหนูมาแชร์ในเน็ตกันเต็มแล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาเห็นเราเหมือนเป็นแบบอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้ๆ
แฟนๆรายการรู้ว่า ที่มาว่า
โอ้ยหนูรู้ว่าใคร หนูรู้ว่ามีคนที่หนูรู้จักเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วก็เป็นคนที่ทุกๆคนรู้จักมากมายเยอะแยะก่ายกอง เราสามารถ spoil ได้แค่นี้แต่แบบว่าโอ๊ยก็ตื่นเต้นอยากเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ใช่ มีไหมเออเขาบอกได้ไหมอ่ะ เอาเหรอ ไม่แต่ปีที่แล้วมันมี ปีก่อนหน้านี้มันก็มี ปีเนี้ยก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เออแต่มันก็มีมาเป็นปกติ แต่ปีนี้อาจจะไม่มีก็ได้
เรียบร้อยแล้ว
นะ
ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยลูก ไม่ถามเพลงขนมของเนเน่เลยลูก
คะ
ขนมขนม
ขนมค่ะขนมค่ะร้านเนี่ยดีวานนะคะก็
อร่อยมาก
ขอบคุณพี่มิกสถุนศรีมากที่รีวิวให้ ก็เป็นร้านที่ขนมทำกับคุณเติ้ลนะคะที่เป็นเชฟทำขนมอะไรเงี้ยเรามา collab กันแล้วเราก็ได้ไอเดียใหม่ๆบางอย่างเอาขนมไทยเนี่ยไปจริงๆอยากให้มันแชร์ไปต่างประเทศด้วย แล้วก็พยายามรักษาความเป็นไทยไว้อยู่ลอดช่องฝอยทองอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนไทยชอบอะเนาะแล้วก็ยินดีมากเลยทุกคนก็ขอบคุณมากๆทานให้อร่อยนะคะ เพราะหนูอ่ะรู้สึกว่ามันอร่อย ทุกคนกินก็ต้องอร่อย ใช่ค่ะแล้วก็ผลไม่ฝากผลงานเลยค่ะผลงานนะคะ ก็ All to Myself ค่ะเป็นเพลงที่แต่งเองด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้พระเอก MV แล้ว แล้วก็กำลังคะยั้นคะยอให้เขาส่งคิวมาให้อยู่ว่าเขาคิวเยอะมากนะคะก็
บอกชื่อแล้วไหมคะ
ค่ะ
บอกชื่อได้หรือยัง
เออ ยังใครไม่บอกค่ะไม่บอกเขากลัวเขาไม่มา มาด้วยนะมาด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายค่ะก็ฝากด้วย
ขอถ่ายภาพ